ตอนนี้เราอยู่ปายกันแล้วนะครับ หลังจากที่เราออกจากอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดงมานะครับ ซึ่งจริงๆเราจะไปปางช้างนะครับที่ Tom's เอ่อ Elephant Camp นั่นเองออกเสียงให้ถูกต้องนะครับ
พูดไปค่ะ
และระหว่างทางนั้นเราได้พบกับร้านอาหารร้านหนึ่งครับ เป็นร้านอาหารที่น่าสนใจมากทีเดียว
ไม่ต้องเป็นทางการมากก็ได้
เป็นร้านอาหารชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะครับ อยู่ที่ปายก่อนถึงปางช้าง Tom's Elephant เอ่อ Camp นะครับ
Again please
เอ่อ Tom Elephant Pan นะครับ
โอเค
<laughs> ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทางเข้ามาไม่ลึกเลยนะครับ แต่ลึกมากนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยจริง
แล้วก็
ทางแบบเยอะแบบ
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากเราต้องมี
อะไรนะที่ขึ้นยากมาก
ใช่มีทางเอ่อเป็นทางฝุ่นด้วยนะครับ ให้มีความเอ่อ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 ตื่นเต้นนะครับเบาๆ
เอออะไร
ดินแดงอ่ะ
กรุบๆดินแดง
อืม
แล้วเราก็ได้มีอันนี้ไฮไลท์ก็คือใบชาพม่ายำใบชาพม่าไม่รู้คืออะไรไม่เคยกินเหมือนกันเดี๋ยวจะลองกินแล้วก็มียำวุ้นเส้น
อืม
แล้วก็มีความก๋วยเตี๋ยวนะครับ
คอมเมนต์หน่อย อ่ะลองดิ
เดี๋ยวจะลองชิมขออนุญาตชิม ชิมเราควรจะเล็กเป็นยังไงบ้าง อาจจะชิมเล็กน้อย
เป็นไง
<laughs> นี่คือตอนแรกตักคำเต็มเต็มช้อนพอเห็นคนกินไปก่อนก็เลยแบบเล็กน้อย
กินได้หมดเลยนะ
เป็นไง
อืมเหมือนหน่ำเรียบ
นำดียับ เดี๋ยวกูชิมเองดีกว่า
คือไตวายแล้วตอนเนี้ย
เค็มเหรอ
อาจจะรสชาติของพม่ามั้งพม่าจะเน้นเค็ม
เออพม่าเน้นเค็ม
ใช่ไหมแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวเขาอร่อย ไม่ต้องปรุง
อืมเตี๋ยวอร่อยไม่ปรุงเลย
ไม่ต้องปรุง
อืม
ก๋วยเตี๋ยวคือดีมาก ใครผ่านมาปลายนะครับ แวะมากินไม่ไกลจากถนนหลัก
แต่ว่ามันจะขึ้นลำบากหน่อยนะ ต้องโฟวิวหน่อย